สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรากลับมาพบกับช่วงเบเกอรี่ของเรานะคะ วันนี้มาพร้อม prop นะคะ เป็นนาฬิกาจับเวลาทำไมเราถึงมาพร้อมนาฬิกาจับเวลานะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะเราจะตอบคำถามเป็นคอมเมนต์จากเพื่อนๆที่ดูคลิปก่อนๆนะคะ คลิปที่แล้วเราคุยกันเรื่องเตาอบนะคะ แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์สอบถามในคลิปนั้นนะคะ เดี๋ยวพิมจะอ่านคำถามให้ฟัง เชื่อว่าหลายคนก็อาจจะแบบสงสัยเหมือนกันนะคะ วันนี้ค่ะเราก็เลยจะมาตอบคำถามจากคอมเมนต์ที่ถามเข้ามานะคะ ถามว่าควรใช้นาฬิกาจับเวลาเป็นหลักในการทำขนมใช่ไหมคะนะคะ แล้วก็มีคนขอให้ พูดถึงเรื่องของนาฬิกาจับเวลานะคะ แล้วก็เวลาใช้นาฬิกากับตู้อบเนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องของนาฬิกาจับเวลา แล้วก็เราจะซื้อนาฬิกาจับเวลาแบบไหนดี แล้วก็วิธีใช้นาฬิกาจับเวลานะคะ ว่ามันใช้ยังไงนะคะ รวมถึงใช้ในการอบด้วยนะคะ ว่าเวลาเราอบเราจะจับเวลาตอนไหน หรือว่าเวลาเราตีส่วนผสมอะไรต่างๆอย่างนี้นะคะ ว่ามันจำเป็นต้องซื้อไหม ต่างๆเหล่านี้นะคะ เราจะมาคุยกันในคลิปนี้ค่ะ ค่ะ อย่างที่เราบอกนะคะว่าวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของนาฬิกาจับเวลา แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะไปซื้อแบบไหนแล้วใช้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวเรามาพูดกันก่อนว่าทำไมเราต้องมีนาฬิกาจับเวลานะคะ เพราะว่าเวลานั้นสำคัญมากนะคะในการทำขนม พิมอยากจะบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราทำเบเกอรี่หรือว่าทำขนมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตอนที่เรา ผสมส่วนผสมนะคะ หรือว่าตอนที่เราอบนะคะ หรือแม้แต่ตอนที่เราพักอย่างเช่นพักแป้งหรือว่าพักให้โดขึ้นฟูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกอย่างเนี่ยมันมีเวลาเป็นส่วนสำคัญเป็นปัจจัยหนึ่งในการที่เราจะทำขนมในสูตรนั้นๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างเช่นถ้าเราผสมเนี่ยสมมุติว่าเราใช้เครื่องตีผสมอาหารนะคะ แบบเราตีส่วนผสมของแป้งเอยอะไรเอยต่างๆ หรือว่าแม้แต่เราตีไข่ขาวตีอะไรก็ตามนะคะ ทีนี้ถ้าเราตีในเวลาที่ไม่เหมาะสมอย่างเช่น เราตีน้อยเกินไปอย่างเงี้ย โครงสร้างอาจจะยังไม่ได้ หรือว่ามันอาจจะยังเหลวเกินไปอะไรไหม หรือว่าถ้าเราตีมากเกินไปนะคะ โครงสร้างอาจจะเสียหายไหม หรือว่าเนื้อส่วนผสมอาจจะ แข็งเกินไป หรือว่ามันอาจจะยังไม่ได้ตามสูตรที่เราต้องการ ทีนี้สูตรเบเกอรี่ส่วนใหญ่เนี่ยมันค่อนข้างจะตายตัวนะคะ ถ้าเราทำจนเราได้สูตรของเราแล้ว หรือว่าสูตรของ ใครๆก็ตามนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีเวลาที่แบบว่าเป็นตัวสำคัญที่แบบว่าเป็นปัจจัยตายตัวเลย เป็นตัวแปรที่แบบว่าเราตี ความเร็วหรือว่าความแรงเบอร์ 3 หรือว่าตีแรงตีความเร็วต่ำตีความเร็วสูงอะไรเงี้ยเวลาเท่านี้เสร็จแล้วเราสมมุติเราตีความเร็วสูงที่เวลา 5 นาที เสร็จแล้วเราก็มาตีความเร็วต่ำสัก 1 นาทีหรือ 30 วินาทีอะไรประมาณนี้เพื่อไล่ตัดฟองอากาศอะไรแบบนี้นะคะ คือแต่ละสูตรขนมเนี่ยมันจะมีเวลาที่เหมาะสมของมัน ถ้าเรารู้เวลาตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็ตีตามเวลานั้นเลย มันก็จะได้แบบว่าขนมที่ถูกใจแล้วก็ตรงตามสูตรออกมาสวยงามนะคะ มันก็จะมีเวลาเป็นส่วนสำคัญ แล้วอย่างเรื่องของการอบนะคะ อย่างอบเนี้ยเวลาเราวอร์มเตา เวลาเราวอร์มเตาเราก็จะต้องหมุนเวลาไปเผื่อเวลาวอร์มเตา เผื่อเวลาอบนะคะ ทีนี้ถ้าเราหมุนเวลาเราก็ต้องหมุนเกินไปอยู่แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้พอเราใส่ขนมลงไปเนี่ย แล้วเราก็ปล่อยให้เตาอบเขาทำงานต่อไปเรื่อยๆ เราจะไม่รู้ว่าเราเอาขนมมาเข้าอบไปกี่นาทีแล้ว เราอาจจะรู้โดยการที่เราดูจากปุ่มหรือว่าหน้าจอที่เตาอบ แต่มันก็จะไม่แน่นอนนะคะ เพราะว่ามันเป็นเวลาที่เผื่อการวอร์มเตาไปแล้วด้วยนะคะ สมมุติว่าถ้าเราอบไปสักพักนึงแล้วเราเอาขนมออกมาดู เราเช็คสุกยังไม่สุกดี เราก็เอาเค้กเข้าไปอบต่อแบบเนี้ย เวลามันอาจจะแบบนับ มีการหยุดเวลาแล้วก็มีการเอาอบต่ออย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราดูแค่ในหน้าเตาอบเนี่ยเราอาจจะสับสนหรือว่ามันอาจจะไม่แน่นอนเนาะ มันก็จะมีบวกลบทดเวลาอะไรไป แต่ถ้าเรามีนาฬิกาจับเวลาเนี่ยมันก็จะสะดวกแล้วก็ช่วยได้มากเลยนะคะ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะ ถ้าพิมพ์สอนใช้นาฬิกาเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวพิมพ์จะไปคุยกันที่หน้าเตาอบนะคะ แล้วเดี๋ยวพิมพ์จะใช้นาฬิกาจับเวลาให้ดูนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนาฬิกาจับเวลาที่พิมพ์ใช้กันนะ แล้วเดี๋ยวพิมพ์จะบอกว่าแบบไหนใช้ดีนะคะ แล้วก็จะสอนวิธีใช้ให้ด้วยนะคะ แต่หลายคนนะอาจจะแบบว่าคิดในใจ เอ๊ะ ทำไมฉันต้องซื้อนาฬิกาจับเวลาด้วยในเมื่อ มือถือนะคะ ทุกคนมีมือถือแล้ว ในมือถือมีนาฬิกาจับเวลา จะบอกว่าถ้าใช้มือถือถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้นะคะ แต่ว่าเวลาเราทำขนมเนาะ บางทีมือเราเปื้อนใช่ไหมคะ หรือว่าแบบ มือถือเนี่ย เดี๋ยวนี้หน้าจอมันก็เป็นแบบทัชสกรีนเนาะ ถ้ามือเราเปื้อนเนี่ย เราก็ไม่อยากจะมาจับมือถือ หรือบางครั้งเราก็ไม่อยากจะมาแบบปัดๆกดๆที่หน้าจอนะคะ ก็จะบอกว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้แต่ไม่สะดวกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนาฬิกาจับเวลาที่พิมพ์ใช้นะคะ อันแรกเลยนะ อันเนี้ยมันน่ารักมากนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ อันนี้เหมือนเราจะซื้อมา 60 บาทที่ร้านไดโซเนาะ ทีนี้พิมพ์จะบอกว่าอันเนี้ยใช้จับเวลาได้นะคะ ก็เขาก็จะมี ให้จับเวลาแล้วก็พอถึงเวลาที่กำหนดเขาก็จะมีเสียงปิ๊บปิ๊บเบาๆนะ ก็ไม่ได้ดังอะไรมาก แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแม่เหล็กแล้วก็ไปติดตู้เย็นได้นะคะ แต่ทีนี้พิมจะบอกว่ามันไม่ค่อยสะดวกตรงที่ว่ามันเล็กมันน่ารักก็จริงนะคะ แต่มันเล็กนะ แล้วทีนี้บางครั้งนะคะ มันไม่ค่อยเสถียร แบบบางทีเราอบอยู่แล้วเรากดแล้วมันก็เผลอรวนบ้างเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้แต่ไม่ค่อยแนะนำเนาะ ต่อมาเป็นอันที่พิมพ์จะแนะนำนะคะ คือแบบนี้นะคะ แบบนี้ ดูได้เลยว่ามันใหญ่มากนะคะ นี่เกือบเท่ามือนะ อันนี้ใหญ่แล้วก็ฟังก์ชันของมันเนี่ยก็คือเรียกว่ามันมีหลายโหมดนะคะ แล้วก็ใช้ได้ค่อนข้างหลากหลาย เสียงก็ดังด้วยนะ แบบว่าบางครั้งเราอบอยู่นะคะ เราก็ติดไว้ตรงเตาอบใช่ไหม แล้วเราเดินไปทำอะไรเนี่ย พอเสียงดังเนี่ยอยู่ไกลๆก็ได้ยินนะคะ ก็ค่อนข้างจะโอเค แล้วก็ ความทนของมันก็ทนนะคะ ทำตกไปหลายครั้งแล้วก็ยังใช้ได้อยู่นะคะแล้วก็ถ่านก็ค่อนข้างจะนาน เพราะแบบอันเล็กๆแบบนี้ค่ะ เขาใช้ถ่านกลม ถ่านกระดุมเนาะ ใช้ได้ไม่นานเนาะค่ะ แล้วก็แต่อันเนี้ยมันจะเป็นถ่านแบบ เป็นถ่าน เขาเรียกอะไรนะคะ ถ่านก้อน AA เดี๋ยวนะคะ พิมพ์เปิดดูแป๊บหนึ่ง เป็นถ่านก้อน 3A อันนี้เป็นถ่านก้อน 3A ใช้ได้นานมาก พอสมควรเลย แล้วก็เขามี ขอแบบว่าเขาเรียกอะไรนะคะเอาไปแขวนได้นะคะเนี่ยนะ อันนี้เอาไปแขวนได้แล้วก็ตั้งได้นะคะ แบบที่พิมพ์ตั้งให้ดูเขาก็จะมี อย่างเงี้ยให้เราตั้งได้นะคะ แล้วก็ เป็นแม่เหล็กซึ่งแผ่นใหญ่มากนะคะ ติดกับตู้เย็นก็ได้นะคะ ไม่ร่วงเลยนะ อันนี้พิมพ์แนะนำเลยเพราะว่ามันใช้สะดวกนะคะ ทีนี้ถ้าใครทำขนมเนาะ มีไว้หลายๆอันเลยนะคะ อย่างพิมพ์เนี่ยก็ใช้3อัน ถามว่าทำไมต้องใช้3อัน สมมุติว่าเราแบบว่ากำลังผสมอยู่เนาะ เราก็ใช้อันนึงในการผสมนะคะ แล้วก็ อีกอันนึงเราก็ใช้ในการอบ ถ้าเราทำหลายๆอย่างพร้อมกันนะคะ แบบเราอบอยู่ แล้วก็เราก็ผสมรออบอยู่ด้วยอย่างเงี้ย แล้วก็อีกอันนึงก็เอาไว้ในการอบอย่างเงี้ยนะคะ เราก็แยกกัน แล้วก็ให้มีสำรองไว้ด้วยเนาะ เผื่อแบบว่าเราทำหลายๆอย่างนะคะ แต่ถ้าใครแบบว่า ค่อยๆทำหรือว่าเราไม่ต้องแบบผสมไปด้วยอบไปด้วยอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีอันเดียวก็ได้นะคะ ก็ไม่ซีเรียสเนาะ แต่ว่าถ้ามีหลายๆอันก็สะดวกดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้กันค่ะ ก่อนที่เราจะไปคุยกันต่อที่หน้าเตาอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้เครื่องนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเครื่องนี้จะมี3ปุ่มด้านบนนะคะ เป็นชั่วโมง นาที แล้วก็วินาทีนะคะ แล้วก็ 3 ปุ่มด้านล่างนะคะ เป็น start กับ stop นะคะ คือเป็นเริ่มกับหยุดอยู่ในปุ่มเดียวกันนะคะ ถัดมาเป็น clear นะคะ แล้วก็ปุ่มโหมดนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเจ้าเครื่องนี้มันมีโหมดอะไรบ้างนะคะ ที่เราใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเจ้าเครื่องนี้มีโหมดอะไรให้เราใช้บ้างนะคะ โดยที่วิธีการคือเราก็จะกดโหมดปุ่มนี้นะคะ วนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ชื่อโหมดเขาก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ ตรงนี้ขึ้นว่า timer นะคะ ก็คือจับเวลานะคะ กดโหมดอีกครั้งก็จะมีเป็นเตือนครั้งที่1นะคะ เราสามารถตั้งเตือนได้ กดอีกครั้งหนึ่งเป็นเตือนครั้งที่2นะคะ เราตั้งเตือนครั้งที่2ได้ กดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็น clock นะคะ ตรงนี้ก็คือนาฬิกานะคะ กดอีกครั้งหนึ่งวนกลับมาที่ timer นะคะ ก็คือเครื่องนี้ค่ะ มีอยู่ 4 โหมดด้วยกันนะคะ ที่เราสามารถทำได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้นะคะ สมมุติว่าเราจะตั้งเวลานะคะ แล้วก็กดโหมดมาที่ clock นะคะ ทีนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีรูปลำโพงกากบาทอยู่ รูปลำโพงกากบาทอยู่ เอาออกได้โดยการกดเคลียร์นะคะ ถ้าเรากดเคลียร์อีกครั้งนะคะ จะเห็นว่าลำโพงกากบาทขึ้น ถ้ามันขึ้นแบบนี้แสดงว่าเขาจะไม่มีเสียงเตือนใดๆเราเลยนะคะ ตอนเรากดก็จะไม่มีเสียงนะคะ แต่เวลาเราตั้งเตือนก็จะไม่มีเสียงเหมือนกัน เพราะเขาปิดลำโพงอยู่นะคะ แต่ถ้าเราจะเอาออกแล้วก็กดปุ่มเคลียร์อีกครั้งหนึ่ง เราก็จะไม่มีรูปตรงนี้แล้ว มันก็จะเป็นการตั้งเตือน แล้วเวลาเรากดปุ่มเนี่ย มันก็จะดังด้วยนะคะ เดี๋ยวจะกดให้ดูนะ นี่นะคะ ก็จะมีเสียงด้วย ทีนี้ถ้าเราจะตั้งเวลานะคะ เราก็มาที่โหมด clock นะคะ พอโหมด clock แล้วเราก็กดที่ชั่วโมงนะคะ มันก็จะตั้งเวลาไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ตั้งนาที เราก็ตั้งชั่วโมง ตั้งนาทีได้เลยนะคะ ส่วนวินาทีเนี่ยเขาก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ พอเราตั้งชั่วโมงนาทีตามเวลาปัจจุบันแล้วเนี่ย เราก็จะได้นาฬิกาตั้งโต๊ะ1เครื่องนะคะ ทีนี้เปลี่ยนใหม่นะคะ ถ้าเราไปที่โหมดอื่นนะคะ อันนี้โหมดจับเวลานะคะ โหมดจับเวลาเนี่ย วิธีการก็คือเราก็ต้องตั้งเวลาก่อน สมมุติว่าถ้าเราไม่ตั้งเวลานะคะ ในโหมดจับเวลาจะขึ้น timer นะ ถ้าเราไม่ตั้งเวลาเนี่ย ถ้าเรากด start เวลาจะนับเดินข้างหน้าเลยนะคะ เห็นไหมคะ ไป3วิ 4วิ 5วินะคะ ถ้าเราไม่ตั้งเวลาให้มันแจ้งเตือน เราก็สามารถจะกด start ได้เลย แล้วเราก็ดูเวลาว่าผ่านไปกี่วินาที กี่นาที กี่ชั่วโมงแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ คือเราไม่ตั้งเวลา เราดูเองนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะให้หยุดเราก็กด stop ค่ะ พอกด stop ปุ๊บ เลขก็จะหยุดนะคะ ถ้าเรากด start เขาก็จะนับเดินหน้าไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็หยุด ทีนี้เรากดเคลียร์ พอเรากดเคลียร์เขาก็จะหายไป ต่อมา ถ้าเราจะตั้งเวลาให้เขาแจ้งเตือนล่ะ สมมติเราจะตั้งเวลาที่เราอบขนมนะคะ เราก็สามารถกดชั่วโมงนาทีวินาทีได้เลย สมมุติว่าเราจะตั้ง3 วินาที เดี๋ยวพิมจะตั้งแค่แบบสั้นๆ เพื่อให้เขาแจ้งเตือนดังให้ฟังนะคะ สมมุติว่าเราตั้ง 3 วินาทีนะคะ ชั่วโมงนาทีวินาที แล้วก็มากดวินาทีค่ะ นะคะ ตั้งไว้ 3 วินาที แล้วกด start เลขก็จะเดินนะคะ นี่นะคะ พอครบปุ๊บ เสียงจะดัง แล้วเวลาจะนับเดินหน้าไปเรื่อยๆนะคะ เราหยุด พอหยุดเขาก็จะเงียบนะคะ สมมุติว่า เราจะตั้งนาทีนะคะ เราก็กดนาทีนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะตั้งแค่ 2 นาที แต่บังเอิญว่าเรากดไป 5 นาทีนะคะ กดผิด เราจะลดเวลาลงไม่ได้นะคะ นอกจากเรากดเคลียร์แล้วกดใหม่นะคะ แล้วก็กดเคลียร์ค่ะ พอเรากดเคลียร์แล้วเราก็ตั้งใหม่ค่ะ สมมุติเราจะเอา 2 นาที เราก็กด start เลย พอเราตั้งได้ 2 นาที สมมติจะเอา 2 นาทีกับอีก 3 วินาที เราก็ตั้งได้เลยนะคะ เราก็กด start พอเรากด start ปุ๊บ เวลาเขาจะนับถอยหลังค่ะ เห็นไหมคะ เวลาก็จะนับถอยหลังไปเรื่อยๆ สมมุติว่าเราตั้งไว้ ทีนี้เราจะเช็คสุกนะคะ เราก็หยุดก่อนได้ เราก็หยุดเวลาแล้วเอาขนมออกมาเช็คก่อนได้นะคะ แล้วพอเอาขนมใส่ไปใหม่แล้วก็กดเริ่มใหม่ นับเวลาต่อจากเมื่อกี้นี้นะคะ ก็แบบนี้นะคะ แล้วก็เคลียร์แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูโหมดตั้งเตือนนะคะ โหมดตั้งเตือนเนี่ยเวลาเรากดโหมดเนี่ยมันจะไม่มีอะไรขึ้นตรงข้างบนนะคะ อย่างนาฬิกาเนี่ยจะขึ้น clock ใช่ไหม พอกดไปอันนี้จับเวลาจะขึ้น timer ถ้ากดไปทีนึงมันจะไม่มีอะไรขึ้นนะคะ มันจะมีขึ้นอันนี้คือเราปิดเสียงไว้นะคะ ทีนี้การตั้งเตือนเนี่ยพอมาถึงตรงนี้เราก็กด ชั่วโมงนาทีวินาทีก็คือเวลาที่เราจะตั้งเตือนนะคะ ทีนี้เครื่องนี้เตือนได้2ครั้งก็อาจจะเอาไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของบางคนเตือนเรื่องของการกินยานะคะ เวลาในการกินยาหรือว่าคนที่ทำขนมปังนะคะ จะพักแป้ง2รอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งกันนะคะ ก็ พอเราตั้งกี่โมงกี่นาทีกี่วินาทีอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มากด start ค่ะ พอเรากด start ปุ๊บ ตรงนี้ จะเห็นว่ามีรูปกระดิ่งแล้วก็รูปเลข1นะคะ ก็คือการตั้งเตือน1ครั้งนะคะ แต่ถ้าเราจะตั้งเตือน2ครั้งก็ทำได้นะคะ พอเราตั้งเตือนเป็นกระดิ่งรูปเลข1เรียบร้อยแล้วนี่คือตั้งแล้วนะคะ นี่คือตั้งสำเร็จแล้ว เราก็กดโหมดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาก็จะหายไป นี่คือการตั้งเตือนครั้งที่2นะคะ แล้วก็กดไปค่ะ อาจจะถัดจากชั่วโมงที่แล้วที่เราตั้งไว้30 นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตั้งไป พอตั้งเสร็จเวลาที่เราได้ปุ๊บ เราก็กด start อีกครั้งหนึ่ง จะมีรูปกระดิ่งแล้วก็เลข 2 ขึ้น ตรงนี้ก็คือการตั้งเตือนครั้งที่ 2 นะคะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือถ้ามันมีรูปกระดิ่งก็คือสำเร็จแล้วนะคะ พอเรากดโหมดไป มันก็จะมาที่ clock ที่ clock ที่พิมพ์บอกก็คือเป็นเหมือนนาฬิกาตั้งโต๊ะนะคะ มันก็จะบอกเลยว่าเราตั้งเตือนไว้ 2 ครั้งนะคะ จะมีกระดิ่ง2อันนะคะ มีเลข 1 กับเลข 2 ส่วนอันนี้ก็เป็นเวลาปัจจุบันที่เราตั้งไว้ดูนะคะ เราก็จะได้แบบนาฬิกาตั้งโต๊ะที่บอกเวลาด้วย แล้วก็สามารถตั้งเตือนได้2เวลานะคะ ได้ 2 ครั้ง ทีนี้สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมเอารูปลำโพงกากบาทตรงนี้ออก เอาออกยังไงคะ ก็กดเคลียร์ค่ะ พอกดเคลียร์ปุ๊บลำโพงกากบาทก็จะออกไปแล้วนะคะ แบบนี้ก็คือเราไม่ได้ปิดลำโพงเขาไว้นะคะ ทีนี้ พอถึงเวลาที่แจ้งเตือนเนี่ย ที่เราตั้งไว้ 2 เวลาเนี่ย เดี๋ยวนาฬิกาก็จะดังนะคะ ดังเตือนเรา 2 ครั้ง เดี๋ยวเราไปที่กดโหมดนะคะ พอเรากดโหมดอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะเป็น timer นะคะ เราก็ไปจับเวลาได้นะคะ แล้วก็กดวนไป ที่เราตั้งไว้ก็ยังไม่หายนะคะ ก็ยังเป็นเวลาปัจจุบัน แล้วก็ยังเป็นตั้งเตือนนะคะ เขาก็จะตั้งไว้เรียบร้อยแล้วในเครื่องนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนโหมดไปใช้ timer ก็ได้นะคะ มันจะไม่กวนกันนะ มันอยู่ในคนละโหมดกันนะคะเมื่อเรารู้วิธีการใช้เครื่องแล้วนะคะ แล้วก็ตั้งเวลาจับเวลาอะไรต่างๆเป็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปลองตั้งเวลาอบกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้เจ้านาฬิกาจับเวลากับเตาอบนะคะ ว่าเวลาเราใช้คู่กันตอนอบเนี่ยใช้ยังไงนะคะ ถ้าใครนะที่ยังไม่รู้ว่าเตาอบใช้ยังไงนะคะ แล้วก็ warm เตา warm ยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวพิมพ์จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ ด้านบนของคลิปนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากดูคลิปอื่นๆนะ เกี่ยวกับเตาอบหรือเกี่ยวกับเบเกอรี่ต่างๆนะคะ พิมพ์ทำคลิปไว้เยอะแยะเลยนะคะ ให้เข้าไปที่หน้าช่องของพิมพ์นะคะ แล้วก็ดูที่ Paris Bakery นะคะ ในนั้นจะมีคลิปอยู่มากมายเลยนะคะ ทีนี้เวลาที่เราจะอบนะคะ เดี๋ยวพิมจะจำลองเหตุการณ์ให้ดูว่าสมมุติว่าพิมจะอบขนมนะ ทีนี้ก่อนจะอบขนมเนี่ย ก่อนที่เราจะใช้ตั้งนาฬิกาจับเวลาตรงเนี้ย เราต้องมาตั้งนาฬิกาที่เตาอบก่อน ทีนี้โดยปกติเนี่ย เวลาของปุ่ม ตรงนี้นะคะ ของปุ่มที่หน้าเตาอบเนี่ย แทบจะทุกรุ่นเลยล่ะ เวลาเขาจะเป็นช่วงๆนะคะ ซึ่งมันไม่ละเอียดเนาะ ถ้าเราจะเอา5นาที 10 นาที 15 นาทีอย่างเงี้ย เราก็จะหมุนไปแบบ ต้องกะเอานะ ทีนี้มันก็จะไม่มีความชัดเจนแน่นอนนะคะ เราจึงต้องใช้นาฬิกาจับเวลาช่วยอย่างที่พิมพ์บอกนะคะ มันจะสะดวกมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพิมพ์ทำให้ดู ก่อนที่เราจะอบเราต้อง warm เตาก่อนใช่ไหมคะ ทีนี้การ warm เตาเนี่ยเราจะหมุนเวลาเนี่ยไปเผื่อไปแบบเผื่อเยอะๆเลยนะคะ เผื่ออะไรก็คือ 1 เผื่อเวลา warm เตา 2 ก็คือเผื่อเวลาที่เราอบขนมนะคะทีนี้เดี๋ยวพิมพ์จะหมุนไปนะ สมมติพิมพ์หมุนเผื่อไปเลย พิมพ์หมุนไปละประมาณ 40 นาทีนะคะทีนี้ระหว่างเนี้ยเรา warm เตาอยู่ ระหว่างที่เรารอให้อุณหภูมิภายในเตาอบเนี่ยถึงเวลาที่เราต้องการเนี่ยเราก็มาตั้งนาฬิกากันค่ะ ทีนี้การที่เราจะตั้งนาฬิกานะ นาฬิกาตรงนี้เราจะตั้งว่าเราจะอบกี่นาที เราต้องกดโหมดมาที่ timer นะคะ นี่นะคะ เราก็กด ให้โหมดมาอยู่ที่ timer พอมาอยู่ที่ timer แล้วเราก็ตั้งเลยค่ะ เราจะอบขนม กี่นาที สมมุติว่าไอ้เจ้าขนมที่เรากำลังจะเอาเข้าอบเนี่ย อบ 15 นาที สมมุตินะคะ แต่ถ้าใครอบมากกว่านั้นก็กดไปเลยนะ สมมุติเราอบ 15 นาทีนะคะ เราก็กด ชั่วโมง เวลาวินาทีนะ โหมดอยู่ที่ timer แล้วกดนาทีได้เลยนะคะ กดแช่ไว้ได้เลยนะ มันจะวิ่งนะคะ เลยแล้วนะคะ เลยทำไง เลยก็กดเคลียร์ เริ่มใหม่ กดทีละครั้งก็ได้นะ มันก็จะค่อยๆไป ถ้ากดแช่ไว้มันก็จะวิ่งไปเลยนะคะ สมมุติว่าเราตั้งอบ 15 นาทีนะคะ เราอย่าเพิ่งกด start นะ เราต้อง อันนี้คือเราตั้งเตรียมพร้อมไว้นะ ว่าเราจะอบ 15 นาทีพอได้อย่างนี้แล้วอย่าเพิ่งกด start นะคะ เราต้องมาดูว่าอุณหภูมิภายในเตาอบเนี่ย ถึงอุณหภูมิที่เราต้องการหรือยังสมมุติว่าถึงแล้วนะ อันนี้สมมุตินะคะ สมมุติว่าถึงแล้ว เราก็เปิดเตาปุ๊บ เอาขนมใส่เข้าไปสมมุตินะคะ สมมุติเอาขนมใส่เข้าไปแล้ว ใส่ขนมไปปุ๊บ ปิดเตาปั๊บ เราก็กด start ค่ะ นี่ก็คือการเริ่มอบนะคะ เวลาก็จะเดินไป นับถอยหลังไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือเราอบขนม 15 นาทีระหว่างนี้นะคะ เวลาก็จะเดินไปเรื่อยๆ ขนมก็จะถูกอบไปเรื่อยๆ ตามเวลาที่เราตั้งนะคะ เวลาตรงนี้ปล่อยมันเลยไม่ต้องสนใจนะคะ เวลาที่หน้าเตาเนี่ยไม่ต้องสนใจ แค่ให้มันเกินเวลาที่เราจะอบก็พอนะคะ ไม่ใช่ว่านาฬิกาอันนี้ก็ไปเรื่อยๆ แต่อันนี้ติ้งหมดเวลาไปแล้วนะคะ ไม่ได้นะคะ อันนี้ต้องหมุนเผื่อไปเลยนะคะ ระหว่างนี้เราก็อบไปเรื่อยๆค่ะ สมมุติว่าพออบไปแล้วครบเวลาอันนี้นาฬิกาก็จะดังนะคะ มันก็จะดังเตือนเราติ๊ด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 พอมันเตือนเราปุ๊บ เราก็กด stop นะคะ แล้วเราก็เอาขนมออก นะคะ แค่นี้เองค่ะ ก็คือนาฬิกาอันนี้เอามาจับเวลาว่าเราจะอบกี่นาทีนั่นเองนะคะ ค่ะ ถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะ แล้วก็ตอบคำถามของเพื่อนที่ถามเข้ามาในคอมเมนต์นะคะ ก็ถ้าใครนะคะที่ไม่เคยใช้นาฬิกาจับเวลานะคะ ก็ลองซื้อมาใช้นะคะ ก็เป็นประโยชน์มากๆเลย หรือว่าถ้าใครที่มีอยู่แล้วแล้วก็ยังใช้ไม่เป็นนะคะ ก็คิดว่าดูคลิปนี้จบก็น่าจะใช้เป็นแล้วเนาะ และถ้าใครที่ดูอยู่นะ ไม่ต้องทักมาซื้อกับพิมพ์นะคะ พิมพ์ไม่ได้ขายนะคะ <laughs> บอกก่อน เพราะว่าเวลาเราทำคลิปเนี่ย เวลาเราใช้อะไรอย่างเงี้ย ชอบมีคน ทักมาขอซื้อกับพิมพ์นะ ทีนี้พิมพ์ไม่ได้ขายนะคะ พิมพ์ก็ซื้อมาใช้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ใช้ดีนะคะ ก็เลยเอามาบอกนะ ทีนี้ถ้าใครอยากได้แบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวพิมพ์จะทิ้งลิงก์ที่พิมพ์ซื้อไว้ให้แล้วกันนะคะค่ะทีนี้ถ้าใครมีคำถามนะคะ หรือว่าใครที่มีวิธีดีๆ หรือว่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับเบเกอรี่ หรือว่าอะไรใดๆก็ตามที่อยากแนะนำพิมพ์นะคะ หรือว่าอยากบอกต่อเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาอ่านคอมเมนต์หรือเข้ามาดูคลิปนี้นะ ก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะคะ ถ้าใครมีคำถามก็ทิ้งคำถามไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย แต่ว่าพิมพ์ก็ไม่ได้เก่งหรือว่าไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพิมพ์จะหาคำตอบหรือว่าถ้าพิมพ์รู้เนี่ยพิมพ์ก็จะมาแชร์กันแบบนี้นะคะ แล้วก็สำหรับในคลิปหน้านะคะ เราจะมาคุยกันแล้วก็มาเจอกันใน ช่วงของเบเกอรี่เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ หรือว่าใครที่ดูคลิปในช่วงอื่นของพิมพ์นะคะ ก็ดูได้นะ แล้วก็คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกัน บ๊ายบาย
หากเพื่อนๆชอบขนมน่ารักน่ารักแล้วก็ฝากติดตามเพจ Bakery Homemade by Little Girl ไว้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Littlegirl Studio ไว้ แล้วมาสนุกกับเรื่องราวดีๆในทุกๆคลิปของเรานะคะ กดติดตามได้เลยค่ะ